บอกให้ยายสั่ง บอกให้ยายสั่งแล้วจะไปเบิกเงินกับใครเนาะแบบนี้นะ <laughs>
อ่าคิดว่าเลย
น่ากลัวอยู่เตี้ย
ว่าจะพอไปสินะ
ไผ่ละบักโบวะเขามาและบ่
เสียงห้องตายแล้วมันไปอยู่นอกบ้านนี่
เออ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ลีลาบักอันนี้แม่อ๋อ บักโบคือหมานะคะ มันเป็นหมาโกลเด้น เจ้าอย่าสงสัยว่าคืออะไร <laughs> บักโบเอาไหมถึงว่าว่ามันใช่ไหม มันเป็นหมาโกลเด้นที่ดื้อมึนมาก มันมันบอกว่าฟังความเลยล่ะ
มือใครที่คนอยากได้ก็เนาะ
เอาไหมใครอยากได้โกลเด้นไหมค่อยจะให้ฟรีไปเอาเลยอยู่หนองคาย มันจะปีแล้วไหมสามปีปะ เอามันไปเลี้ยงนะกินหลายหลาย ข่อยละเบื่อมันแล้วมันบ่ฟังความ บ้านค่อยมีโกลเด้นกับลาบราดอร์แล้วก็ชิวาว่า ค่อยว่าจะให้เหลือแต่ชิวาว่าแล้วค่อยเบื่อกับกับลาบราดอร์อิมาลีน่ะเป็นลาบราดอร์น่ารักได้อีอ้วนน่ะอีอ้วนในในคลิปน่ะใครยังไม่ได้ดูไปดูด้วยอีอ้วน อีอ้วนลาบราดอร์น่ารักมาก แต่บักโบ้นี่แบบมึนมากค่อยไม่ชอบมันเลยมันชอบมึน มันชอบออกไปเล่นข้างนอกบ้านไปหาผู้สาว ให้แม่เป็นห่วง เออ ตลกมากวันหนึ่งมันหนีไปไหนเนาะ วันนั้นค่อยค่อยกลับบ้านพอดี มันมันหนีออกไปนอกบ้านกับใครก็ไม่รู้ แม่ค่อยไปตามหา จะไปตามหามันมันว่าป้าดสิไปนำหาหมา
ใส่ไม่ดี
<laughs> เอาแตอีมารีไว้เอาบักโบไปโพดวาดโลด
เพราะนั่นแล้ว
เออ
ตักหลายไว้
เอาบ่ผู้ใดอยากได้โกลเด้นขอให้ฟรีเด้อ เจ้าของมันกับยาหัวมันก็มันมากกับว่ามันนั่นแล้ว บักโบบักโบมันเป็นหมาลาบราดอร์ของน้องชายค่อย น้องชายค่อยมันซื้อมาไว้ให้แม่ว่าเป็นเพื่อนแม่มันว่า ที่ไหนได้ โอ้ยมันมึนหลาย มึนขังมึนเนี่ย มึนมากบักโบนะมึนครับ มึนอีหลีอีหลอมึนโผดมึนพ่อ โอ้ยค่อยง่วงนอนนี่ปะนี่ วันนี้ไปหาหมอฟันมา ไปทำ ทำอะไรนะ เอ่อ รักษารากฟันข้างหน้า ตอนน้อยๆนะฟันค่อยหัก เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ค่อยไป เสริมมารอบนึงแล้ว สามรอบแล้วแหละ เนี่ยรอบรอบที่สี่เนี่ยค่อยจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเนี่ย เห็นเนาะมันคนละสีเลยเนี่ย เขาทำให้มันมันไม่สวยนะแล้วทีนี้เขาก็เลยต้องรักษารากฟันแล้วค่อยครอบใหม่ ก็เลยว่าเออ ลองดูว่ามันจะได้บ่เนาะ ทำฟันนี่มันเหนื่อยจริงๆเด้ ค่อยถึงบอกว่าค่อยค่อยกลัวการจัดฟันนั่นแหละ จัดฟันยิ่งหนักเลยนะ ไปหาหมอทุกเดือนนี่โอ้บ่ไหวบ่ไหว ทุกคนอยู่บออยู่บอแบตค่อยหมดแม่ค่อยก็ไปเลยนี่ เดี๋ยวแม่ค่อยจะโทรมาไหม แม่ค่อยทำแม่ค่อยทำกับข้าวอยู่ บ้านค่อยมีหมา เดี๋ยวได้ค่อยไล่ให้ฟัง มีโกลเด้นหนึ่งลาบราดอร์หนึ่ง ชิวาว่า มีเบลอีนิดน้อย แล้วก็ชานม นมข้น อ่า ไข่โอลีฟหมาเจ็ดตัว มีหมาเจ็ดเออมีแมวสองโบย แค่ค่าอาหารหมาแมวค่อยก็ วันวัน <laughs> ภาระล้วนๆเนาะ ภาระอีหลีเด้หมาแมวนี่แต่แต่ด้วยความค่อยรักหมารักแมวแม่ค่อยก็รัก คือบ้านค่อยรักหมาแมวมาก อืม คุณสาคุณลูกค่อยก็รักหมาแมว ก็เลยแบบ ก็ต้องเลี้ยงมันอะ <laughs> รักมันนะเนาะอืม ด้วยความที่แบบ เออ มันก็น่ารักเดียมันฮิวใจแล้วแล้วแม่แกก็อยู่กับน้องชายสองคนน่ะ เวลาค่อยไม่อยู่บ้านก็ อย่างนี้แหละ ให้ให้แกอยู่กับหมากับแมวกับน้องชาย น้องชายก็ธรรมดาเลยเนาะเขาเป็นบ่าวอยู่ เออ ก็มีผู้ส่งผู้สาวอะไรนู่นนี่นั่นบางทีแกก็ไม่มีเพื่อน เออกลางวันมาอย่างเงี้ยแกก็เล่นกับหมากับแมว พอได้สนุกไป เดี๋ยวค่อยว่าค่อยจะไปดูละครต่อแล้ว